ห้า สัญญาณเท้าบวมอันตรายต้องรีบพบแพทย์โดยด่วน เมื่อลองใช้นิ้วกดดูก็จะมีรอยบุ๋มปรากฏขึ้น มีอาการเท้าบวมร่วมกับภาวะนอนราบไม่ได้แน่นหน้าอก หรือเมื่อจับดูแล้วมีอุณหภูมิที่ผิดปกติ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีอาการเท้าบวมมาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแล้วหายไป แต่ในคนที่มีอาการเท้าบวมแบบไหน ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายเกี่ยวกับสุขภาพควรรีบพบแพทย์โดยด่วน เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ อาการเท้าบวมมีจากหลายสาเหตุนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์เท้าบวมมาก่อน ลักษณะที่เรียกว่าเท้าบวมที่จะพูดถึงในคลิปนี้มีดังนี้นะคะ บริเวณหลังเท้าหรือข้อเท้าบวมมากผิดปกติ เมื่อลองใช้นิ้วกดดูก็จะมีรอยบุ๋มปรากฏขึ้น แล้วจะค่อยๆกลับคืนเป็นปกติดังเดิมนะคะ ซึ่งอาจจะกลับคืนสู่ปกติได้อย่างช้าๆหรือเร็วแตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็จะมีการกลับคืนสู่สภาพปกติช้ากว่าคนทั่วๆไปนะคะ เมื่อถอดรองเท้าถุงเท้าออกก็จะเห็นรอยพับที่บริเวณหลังเท้าอย่างชัดเจน ในบางคนอาจจะมีสีของผิวหนังบริเวณเท้าที่บวมซีดกว่าปกติหรือในบางคนก็อาจจะมีสีของผิวหนังที่ปกติก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วอาการเท้าบวมเป็นอาการที่ไม่ได้อันตรายนะคะ แต่ถ้ามี ห้า สัญญาณ หนึ่งใน ห้า ข้อหรือมากกว่า หนึ่ง ข้อขึ้นไปในนี้นะคะ ถ้ามีแบบนี้ให้รีบมาพบแพทย์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เท้ามีลักษณะบวมแล้วก็ร่วมกับอาการแดงร่วมด้วยค่ะ หรือเมื่อจับดูแล้วมีอุณหภูมิที่ผิดปกติไปก็คือมีความอุ่นหรือร้อนมากกว่าปกตินะคะ อาการนี้อาจจะบ่งบอกถึงว่ามีภาวะการอักเสบเกิดขึ้นค่ะ ข้อสอง มีอาการบวมที่เท้าเพียงหนึ่งข้าง โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรมาก่อน เช่นไม่ได้ข้อพลิกไม่ได้ข้อแพลงไม่ได้โดนอะไรกระทบกระแทกมาก่อน รวมไปถึงอาการบวมนั้นอาจจะมีอาการบวมมาที่น่องแล้วก็ที่ต้นขาด้วย ข้อที่สามนะคะ ในคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคตับโรคไต โรคหัวใจมาก่อน มีอาการเท้าบวมร่วมกับภาวะนอนราบไม่ได้ แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม ปัสสาวะออกน้อย รวมไปถึงฉี่เป็นฟองนะคะ ถ้ามีอาการเท้าบวมร่วมกับลักษณะที่กล่าวไปนะคะ ก็ควรรีบมาพบแพทย์ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ในหญิงตั้งครรภ์ถ้ามีอาการเท้าบวมจริงๆแล้วเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นได้ ในหญิงตั้งครรภ์แทบจะทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะในไตรมาสท้ายๆ แต่ในหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการเท้าบวมมากผิดปกติ แล้วก็อาการบวมนั้นไล่มาที่น่องที่หน้าแข้งรวมไปถึงที่ใบหน้า อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะ ควรรีบพบแพทย์โดยด่วน และข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าอาการบวมที่เกิดขึ้นนั้น เราพยายามที่จะดูแลรักษา เช่นการยกเท้าสูง รวมไปถึงวิธีอื่นๆ แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ หรืออาการรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ควรจะรีบพบแพทย์ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า สัญญาณอันตรายเกี่ยวกับเท้าบวมที่ควรพบแพทย์โดยด่วนนะคะ มาทบทวนกันมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อหนึ่งก็คืออุณหภูมิของเท้านั้นผิดปกติไปค่ะ รวมไปถึงมีสีที่ผิดปกติ เช่นแดง ร่วมกับบวมแล้วก็ร้อนผิดปกติค่ะ ข้อสอง เท้าบวมเพียงหนึ่งข้าง แล้วก็บวมขึ้นมาถึงน่องถึงขานะคะ ข้อสาม มีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้ว เช่นตับไตหัวใจแล้วก็มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับโรคประจำตัวที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้อสี่ อยู่ระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็มีอาการบวมที่เท้ามากผิดปกติ รวมไปถึงมีอาการบวมบริเวณอื่นๆของร่างกาย ข้อที่ห้า ก็คือเมื่อพยายามดูแลรักษาบรรเทาอาการแล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือบางคนเป็นรุนแรงมากขึ้น อันนี้ก็ควรรีบมาพบแพทย์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เมื่อมีอาการเท้าบวม ซึ่งจริงๆแล้วอาการเท้าบวมไม่ใช่อาการที่อันตรายร้ายแรง แต่ว่ามันก็จะมีบางโรคหรือว่าบางอาการที่เป็นลักษณะเฉพาะที่ต้องแก้ไขโดยด่วนนะคะ ดังนั้นจึงควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ ส่วนสาเหตุของเท้าบวมรวมไปถึงวิธีการดูแลรักษา เดี๋ยวจะมานำเสนอในครั้งต่อๆไปฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ และถ้าท่านใดต้องการให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี สอง สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิกค่ะ แอท บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ